กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย พี่น้องต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวคำมุทพรคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวคำก็ได้พาพ่อแม่พี่น้อง มาอยู่ที่บ้านเซฮัดเนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวคำก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปทักทายสบายดีนำเพิ่นเนาะแล้วก็เข้าไปถามความเป็นมาของเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะก่อนสิเข้าไปถามเรื่องราวของเพิ่นบ่าวคำก็กราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามากดติดตามแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับบ่าวคำบ่าวคำก็ดีใจหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเลยจั่งใดก็ฝากเนื้อฝากตัวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องก่อนที่เข้าไปทักทายสวัสดีนำเพิ่นก็ก็เข้าไปทักทายกับทีมงานก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้มานำกันคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
โดยโดยโดยเอาพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเป็นจังได๋บ่คำ
ฮะ
อ่ายังอันน่ะบังคับบ่ได้เนาะ
แม่น
นี่นี่บ่คำเลยต้องจับแบบนี้
โดยโดยโดย
แม่นพี่น้องก็คือทางบ่คำเพิ่นก็ยืมไม้กันสั่นของบ่จิตนี่แหละพี่น้องอ่าเริ่มตามบ่คำโอเคเนาะก็มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องก็ได้พากันมาอยู่ที่บ้านเสฮักเนาะ
แม่น
ก็คือว่าพาอ่าอ่ากันมาหาครอบครัวของพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
นะก็คือ อ่าพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนก็คือสิฮู้พี่น้องเอ้ยเอาบ่ตา
สบายดีบ่ตา
โดยสบายดีเด้อเนาะ
โดย
<laughs> ว่าก็บ่คำกับมามื้อแรกเนาะมื้อนี้พ่อ
โดย
แม่นแม่นแม่น
แม่พี่น้องเอ้ย
ไกลอยู่บ่บ่ครับ
ไกลเลย
อืมเมื่อยบ่นั่งรถ
โอ้เนาะ
โอ้บ่คืออันผู้ขับเลยนะบ่
<laughs> ผู้เขาก็เมื่อยกันเนาะปวด
แม่ปวดเบิด
เบิดแอวนี่นะ
แม่นแม่นแม่น
แม่นแม่นแม่น
ก็จังได้มันก็สิค่ำสิมืดแล้วก็จังนั้นก็ให้บ่คำเพิ่นเนาะขึ้นโอ้ขึ้นลมกับอ่าน้องเพิ่นเนาะทำความ
โดย ก็
โดย
รู้จักกับน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยโอเคสำหรับพ่อพี่น้องให้
โอเค
เจ้าเจ้า
บ่คำเพิ่นไปเด้อเนาะ
ไปพ่อแม่พี่น้องโดยพ่อแม่พี่น้องบ่าวคำก็สิเข้าไปสอบถามเรื่องราวคร่าวๆของเพิ่นเนาะว่าเป็นจั่งใดนี่ก็คือสิแม่นเรือนของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะเรือนชานของเพิ่นก็คือสิประมาณนี้เนาะขออนุญาตถ่ายเด้อพ่อเด้อโอ้นี่ก็คือสิแม่นข้าวทางบ่แสนเพิ่นได้เอามาให้พ่อเพิ่นเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องบ่าวคำก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปสอบถามเบิ่งเด้อเด้อสบายดีเด้อสบายดีสบายดีอ๋อ เฮ้ยกินข้าวกินน้ำได้บ่มัน
อ่า
ฮะ
ยังบ่กินกินแล้วเขาเลย
ได้ยังไงกิน
ยังบ่กินข้าวแรงจักสิได้กินหยังแล้วมันแรงยังบ่เลยยันได้กินไข่
เออ มุมุ้ยน่ากินบ่
อันที่ได้กินไข่พวก
เออ
เจ้า
อ่าขออนุญาตถามชื่อพ่อ
คนไหนใจดีเอามาให้กินนี่แหละ
พ่อชื่อหยังนะ
ชื่อแมว
ชื่อแมวพ่อแมวเนาะแล้วน้องผู้นี้เด้
เออ แมว ชื่อนางมอน
นางมอนผู้นี้เด้
นางชุด
นางสุดเข้าโรงเรียนนะบ่ออกแล้วเรียนห้องมอใดมสองผู้นี้ยังบ่ได้เรียนบ่
เรียนนะเรียนมันเรื่องนี้
อ่ายังบ่ได้เรียน
ก็หา
ปห้าอยู่กันจักคนโรงเรียน
สามคน
อ้าว สามคนนี่
เลย
แล้วแม่เพิ่นเด้
แม่เป็นตายเลยลูกแม่เป็นอยู่
ตายแล้ว อ๋ออยู่กันสามคน
ซึ่ง
อ๋อแล้วเฮ็ดหยังกันแต่ละมื้อ
ที่จะใช้คิดใช้จ้างหาหน่อไม้มาตอกไปนะกินลำบ้านลำเมือง
ใส่เบ็ด อ่า
แต่มือก็ไม่มียัง
อ่าอ่า แล้วให้หน้าตะกร้าเด้
เออ งานตะกร้าก็บ่มีงัวควายก็บ่มีเป็ดไก่ก็บ่มี
บ่มีหยัง อ้าวข้าวน้ำเด้เฮ็ดได้กิน
หาขอกินนี่แหละหาแนวเป่าปลาไปหาแลกเปลี่ยนกินหาหอยหาเม่นขาย
อ๋อ ไปหาแลกเอาบ่หา
ซื้อ แลกเอาแหละ
อ่าอ่า
พอแต่ปากก็บ่ให้ไอ้คู่มือนี่
แม่นแม่นแม่น <laughs> ต้องมีในแลกในเปลี่ยนเนาะ
เออ เออตั้งแต่กับขาดกับขาดก็ได้นะกินไม่กินยังไปฮะ
แม่นแม่นแม่น อ่าให้คือได้ยินว่าเจ็บแข้งเจ็บขา
เจ็บมาแล้วหากับคนงานนั่ง
เป็นได้เด้
โอ้ มันไข่
ขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไข่เป็น
อ๋อใครมันประดงบ่เนาะ
ว่าที่ไปไปหาหมออะไรอะไร
ไปแล้วบ่
ไป อีกมันแรงอะไรจะไปอีก
อ๋อ แม่นประดงบ่จ๊ะ
ประดงอะไร
กินในพิษจังเนาะ
เป็นไข่หนึ่งกับยาพิษ
อ่า เป็นอัน
เป็นชัดไม่ปี
เป็นได้จักปีละ
ยาพิษ ห้าสิบปลายอะไร
ห้าสิบปลายแล้วอายุนะ
อ๋อสิบปลายปี
ว่าเจ็บหัวเข่าเนี่ยเป็นได้จักปี
เออเจ้าพวกเขาเนี่ยเวลามันมันบ่เจ็บเป็นแบบนี้
อ่า
เจ็บเล็กๆน้อยๆเลยไปพอไปได้เลยไป
อ่าอ่าอ่า
มันมันไปบ่ได้เลยกะ
อยู่
อยู่ไปเพราะอะไรแต่ทำ
ก็
เลาะนั่งนั่งไปตามกลางบ้านนี่แหละ
ก็กินหืดกินยาอยู่บ่
กินอยู่กิน
อ่า ให้หลานอายุจักปีแล้ว สิบสี่ปี
สิบสี่ปี
ผู้นี้เด้
สิบห้าปีสิบสองปีสิบปี้เลย
โอ ก็ห่างกันอยู่เนาะ
เนาะ
อ่าโดยโดยโดย ก็คือสิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่คำกับ มาใหม่เนาะก็สอบถามข่าวๆของเพิ่นแต่ก่อนเป็นไดพอแต่ก่อน
ไปก่อน
อันความทุกข์ยากเฮือนชาน
โอ้ลำบาก
ลำบากอ๋อก็สิให้ทั้งพ่อเพิ่นเนาะเล่า
เอออะไรพอคนนี้นี่มันมันก่อนจะดีไปแล้วมันเงินมาให้นี่นี่จะไข่พานเลย
เรื่องแต่ก่อนเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นฟัง เอา
ดีมุกดีใจเลย ตะกี้โอ้ยตะกี้ให้ชับภาคไทย
เอาอันนี้ได้
อ่าตะกี้ภาคไม่สบายเนี่ยชื่อน้ำขอน้ำหมูขอน้ำมันน้ำเมืองมาชับไทย
อ่าอ่า อ๋อ
อันนี้แหละไปชื่อไม่หงเรือ
โดยโดย
จะหาสหาหอยหาเมนได้จังละไม่เสียดหงเรือเลยมาใส่ไปแป้นเรือนนี่ก็
อันนี้ได้
ไม่เขาทิ้งไม่แบบมันเฉดมันยังราคาถูกนะ
อ่า
ขอซื้อน้ำเขา
อ๋อ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเข้ามาช่วยเนาะ
อ่าก็จังว่า
ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
อ่าก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายแหละให้เพิ่นนั่นให้เพิ่นเงิน
<laughs> ดี ดีใจอยู่บ่
อ่าดีมุกดีใจแล้วผู้ลูกเต้าก็
<laughs> แม่นแม่นแม่น
พ่อแม่ใจดีก็ให้เพิ่นมันเพิ่นเงินนี่แหละให้อยู่ดีมีแรง
ก็บ่ได้คิดบ่ได้ว่าสิได้ส่ำนี้บ่
มันบ่ได้คิดว่าสิได้ทำนี้แหละแต่ว่าสิคิดไปเบื้องหน้าว่าสิถูกไปเมื่อหน้า
เออ อา
ว่าอยู่ว่าบ่ได้ทำนี้
ๆแม่นแม่น
ได้ทำนี้แหละดีแล้ว
แม่น
อืมเพิ่นให้ก็
แม่นแล้วหายากเด้
อ่าก็หายากก็บ่เรื่องคุณบุญคุณเพิ่นดอกให้เพิ่นอยู่มันให้เพิ่นเงิน
<laughs> ก็มีอันผู้ แม่นแม่นก็มีผู้เบิ่งผู้แยงเราอยู่
อ่า อ่ามีเพิ่นผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยง
แม่น
แต่ที่ว่าบุญพอสิบ่มีปานนี้สิว่าสิบ่ได้ปานนี้
ก็คือสิ <laughs> แม่นแม่นแม่น
หมายมันคือพอเจ็บขาขึ้นแล้วนี่ก็สิบ่ได้กินฮอดข้าวพู้นแหละ
แม่นแล้ว
อ่า
<laughs> ก็หา
เพิ่นบ่มาช่วยนี่ก็
แม่นแม่นเรื่องหนักที่สุดก็คือข้าวแม่นบ่พ่อ
อ่า อ่าสุดๆเรื่องข้าวนี่แหละสุดหนักหลายจ้ะ
แม่นแล้ว
อืม
ถ้าบ่มีข้าวก็แม่น
จะไปขอปากเป่าก็ขอบ่ได้นะคิดอยากอาย
แม่นแม่น คิดจั่งหาต้องหา
ไปหาใส่เบ็ดแส่ก้างไปขอขอน้ำน้ำเกลือกะ
แม่นแล้ว
ผู้เขาคิดอยู่ต้นเขาก็ให้หลายแน่
มันก็คืออยู่เนาะ
อ่าก็คืออยู่เอาไปแลกเปลี่ยนนะ
<laughs> แม่นแล้ว
ที่ขอละล่านี่ก็บ่กล้า
แม่นแม่นแม่น ก็คือสิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอแล้วก็หา ของอยู่ของกินเนาะ
แต่ก็บ่อยู่ได้นอน
ไปหาแลกข้าวแลกน้ำ แม่น
ตอนยามแก้หอยขายก็จนว่าสิล้มที่หม้อ
บ่
ต้มหอย
อ๋อ
อ่าพวกเราแปดโมงเช้าเขามาเอา
บ่
หลังจากเงี้ยงเลยก็ที่ได้จักว่าก็ได้ทำทีนึง
อ่า
แปะขาย ไปละเช้าสามทิศ
อ่าอ่า
ซื้อเขาเดี๋ยวมันมีมากก็ซื้อน้ำมู
โดยโดย
บ้านน้ำเมืองไปแล้วพอได้กินก็ยุกก็จากไป
แม่นแม่น แล้วน้องผู้นี้ได้ออกโรงเรียนมานี่เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังช่วยพ่อแหน่
พอได้ได้หนึ่งเขาเออเฮ็ดด้วยกินให้พอกินแหละ
นึ่งข้าว อ๋อ แล้วหาอยู่หากินอยู่บ่
หาหาหน่อไม้แล้วก็
หาหน่อไม้หน่อมันว่าซั่นน่ะติ อ๋อพาน้องไปหาหน่อไม้บ่น้องผู้นี้เด้
หน่อไม้ก็หน่อไม้มันมีแล้วหน่อไม้ใส่ป่าไปปือแล้วหน่อไม้บงหน่อไม้ไหลบ่มีแล้วบ้านเขา
อ่า บ่ได้ใกล้บ่บ่ได้ใกล้ป่าใกล้ดงบ่
ก็มีดงมีป่าแล้วมีแต่ทุ่งนาได้
อ๋อแถวนี้น่ะ
อ่านี่มีแต่ไม้ก็ไม้พระบ้านแบบนี้แล้วนี่กินนี่
เออเด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วปลาได้หาอยู่แถวนี้บ่ไอ้แดง
เออแถวนี้กับน้องพุ่นน้อง
อ๋อ
มันหลายสามสี่น้องพุ่นในบ้านนี่มันแบบว่าน้ำอ้อมหมด
อาๆ อา
น้ำอ้อมบ้าน
แม่นๆ ใกล้เซเนาะแถวนี้เนาะ
อ่าลงนี่ก็เซ
บ่ อ๋อ
ไปหันก็เซ
อ้อมเบิดบ้านอ่า
เออ วันละพันนี่ที่ความละพันนี่ก็เซ
แล้วหาอยู่หากินเด้ซะ
ไปเพกานี่ก็เซ
หากินง่ายอยู่บ่
ง่ายอยู่หากินก็พอได้กิน
ของกินเบิดเหรอ
พอได้กินพอได้อยู่ได้กินมันหา
โอ้ก็พอได้หามาแลกข้าวแลกน้ำ
อ่าพอได้อยู่ได้กินมันบ่หาก็บ่ได้กินคือว่าแล้วมันหานี่ก็พอได้กินหากว่าจะได้คำได้ขายหลายไอ้ก็บ่ได้ขาย
อ่า แม่นแม่นแม่น แม่น <laughs> ก็พอได้แลกข้าวแลกน้ำเนาะ
อ่า อ่าพอได้
มาอั่นสู่ลูกสู่เต้ากินเนาะ
อ่าพอได้เล็กๆน้อยๆว่าจะได้ว่าจะได้
แม่นแม่น ให้อั่น ผู้นี้เด้อหลานบ่อีใด
บ่อันนี้ ลุงขอ
มาดินเอาหมู่บ่
เอาหมู่เพิ่นนี่แหละนี่
อ่า
อ่า
โดยโดย
หมู่เพิ่น
แม่น จังไดก็ สู้สู้ๆเด้อพ่อเด้อจังไดก็อดทนไปน่ะ
โอ้ย ทนเพิ่นแล้วเพราะก็เชิงลูกเรื่องมันใหญ่เพราะเขาไปหาเงิน
แม่นแม่น แม่น แม่นก็มีผู้เบิ่งผู้แยงอยู่เด้ แม่นแม่น
ช่วยมันก็เงินหน่อยสอนมันก็พันบายแหละ
อ่า แต่ก่อนนี่คือสิหนักกว่านี้เนาะแต่ก่อนเนาะ
อ่า ลองสอนมันก็นะ โอ้ยก่อนเลย
อ่าลูกได้มีจักคนลูก
เอาสองคนเลย
สองคนนี่บ่ อ๋อแม่เพิ่นเสียไปจักปีแล้ว
โอ้ยหลายปีแล้วสามสิบปีห้าปีละห้าปีนี่แหละ
เออ บ่ อ๋ออ๋อ น่ะพากันกินหยัง
เออแล้วเอาไปมาถูกกินหาเพียงกันนะ
<laughs> เออ
อืม หากีฬา
ก็คือสิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรือนชานบ้านช่องเพิ่นก็ เวลาฝนตกแห้งนี่น้ำบ่ได้ขึ้นบ่แถวนี้บ่
บ่ไม่ถึง
เออน้ำอย่าว่าน้ำเซขึ้นนะ
ไม่ขึ้นแล้วแม่มันนั่นอะไร
เออ
มันท่วมอยู่จนคุณได้จนคุณเราค้างไปกบนี้ได้
โอ้
แต่ปีนะปีกลายปีเชิญ
เออ น้ำขึ้นเนาะ
เนี่ยเนี่ยน้ำ มากอยู่กับน้ำบ่ท่วม
อ่าๆ แล้วพากันสิเฮ็ดกินหยังกินแลงมื้อนี้
ใช่ไข่นี่แหละเออ
กินไข่บ่
นี่ไข่อาม่า
<laughs> เลยโดยโดย
นี่แหละ
โดย
ที่ได้ขวดที่แรงนี่กะ
แม่นแม่นแม่น นี่มันกันบ่ผิดดอกว่าพวกเขาบ่ค่ะ
อ่ะ
กินไข่กินหยังก็บ่ผิดแล้วว่า
มันก็พิษอะไรฮะ
ผิดก็กินบ่
ก็กินแหละไม่อะไร
<laughs> แม่นแม่นแม่น
ถ้าบุกินก็มากินยาคลำไรจะไปให้เราก่อนก่อน
แม่นแล้ว แม่นคลำมันแฮงกะติก
อ่ะ
<laughs> มันสิหนักตัวนั้นแหละพ่อ
ไม่ได้เลยพอจะว่าคลำบ่ได้เลยพ่อคลำบ่ได้เลย
แม่นแล้ว แม่นแม่น
อืม
จั่งใดก็ ให้สู้ๆไปนั่นแหละอดไป
นี่แต่แจ้งไม่พอบ้านก็กินก็เจ็บหน่อไม้ก็พิษแล้วหน่อไม้
ผิดอีกบ่ โอ้หน่อไม้ก็ผิดประดงเลย
กิน แต่ว่ามันคลำบ่ได้หายังบ่ได้เลยมันจำเป็นได้กิน
แม่น จำเป็นแหล้วสิสิกินหยังเห็นว่าอดก็เนาะ ก็คือสิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ประมาณห้าโมงแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อ่าห้าโมง
ก็โอเคเด้อพ่ออันพ่อเอ้ย ก็อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
อ่าอยู่ดีมีแห้งนะ อ่านี่ก็บูกันบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้ให้อยู่ดีมีแห้งให้มันเงินผู้ใหญ่ใจดีจ้ะ
โดยโดยโดย โดย โดย
ก็ผมมาส่งไงจ้ะ
โดยโดย ถ้าหากว่ามีโอกาสอีกก็ลูกก็สิมาอีกเทื่อหนึ่ง
เออ
โดย สบายดีเด้อ โดยสบายดีเด้อสบายดี <laughs> โดยพ่อแม่พี่น้อง บ่าวคำก็ได้ สอบถาม เรื่องราวข่าวๆของเพิ่นแล้วเนาะ ว่าเป็นมาจั่งใดเนาะ บ่าวคำก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง จั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะ ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับบ่าวคำเนาะ บ่าวคำก็ดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อเนาะ ท้ายนี้เนาะบ่คำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ท้ายนี้บ่คำขอกล่าวคำว่า สบายดี